วันที่7 ตุลาคมเนี่ยมันเป็นวันสำคัญของชาวยิววันหนึ่ง
ใช่ คือหลายคนบอกอาจจะเคยได้ยินนะคะ เหตุการณ์เดี๋ยวยิงมั่งฉนวนกาซานู่นนี่ ตอนที่ยินข่าวตอนแรกก็ยังไม่ตกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เหมือนเขามีการปะทะกันมาเรื่อยๆ
มาตลอดไปร้อยปี
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเฮ้ยมันใหญ่กว่านั้นมาก
อืม
มันเป็นจรวดมากกว่า 3,000 ลูก 5,000 ลูกปฏิบัติการเนี้ยเขาตั้งชื่อว่าอัลอักซา
ครับ
Flood Flood ในที่นี่เหมือนน้ำท่วมอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือถาโถมจรวดเข้าไปมากกว่า 5,000 ลูก
ครับ
อัลอักซาเนี่ยเป็นชื่อของมัสยิดนะคะ
อืม
เป็นมัสยิดที่ชาวมุสลิมเขานับถือมากอยู่ที่นครเยรูซาเล็มเป็นสีทองเลย แล้วเขาตั้งชื่อปฏิบัติการเนี้ยตามมัสยิด เพราะว่า
ครับ
เขาต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะว่า
อืม
เดี๋ยวเขาจะปกป้องมัสยิดแห่งนี้
อืม
ก็เปิดปฏิบัติการเช้าตรู่เลยของวันที่ 7 ตุลาคม
ฮะ
ครับ
6 โมงครึ่งระดมส่งจรวดเข้าไปที่อิสราเอล พออิสราเอลโดนโจมตีปั๊บก็ประกาศภาวะสงครามทันที
อืม
แล้วก็ เปิดปฏิบัติการว่าจะตอบโต้กลับจะเอาคืนกับกลุ่มฮามาส
แสดงว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาไหมครับ
ไม่ใช่
มันเป็นเรื่องดินแดน
ดินแดง
ดินแดนเป็นหลักดินแดน
ต้องใช้คำนี้
เป็นแนว
เป็นหลัก
ใช่
ก็คืออยู่ดีชาวยิวมาประกาศว่านี่คือดินแดนของเขาชาวปาเลสไตน์บอกนี่ก็คือบ้านของเขา
เออ
ใช่ มันยืดเยื้อ
อืม
มันก็เลยยืดเยื้อกันมาเป็นร้อยปีอยู่แล้ว
มาก
อืม
ถูกต้อง เนี่ยค่ะ ก็เป็นความขัดแย้งที่เขาใช้คำว่า เหมือนเป็นสิ่งที่แก้ได้ยากที่สุดในโลกนะปัญหาเนี้ย
เพราะเขาแง่งกันมาตลอดอยู่แล้ว
แต่ใช่
ไม่รู้ว่ามันจะปะทุกันมาเมื่อไหร่
คือตั้งแต่อดีตโบราณเลยอะค่ะ ทีนี้หลังจากที่อิสราเอลตัดสินใจว่าจะต้องตอบโต้กลับในทันทีแล้วเนี่ย
อืม
มันก็เกิดความสูญเสียมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วที่เราเห็นเนี่ยก็มีการ ส่งเขาเรียกอะไรอะ
ขีปนาวุธเนี่ย
ขีปนาวุธยิงตอบโต้กันไปกันมาเนี่ยดูสภาพความเสียหายสิ
โอ้
คือบางคนบอกว่าเห็นภาพแบบนี้มันเหมือนหนังนะ ไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะเกิด
อืม
นี่คือของจริงเลยที่เกิดขึ้น
เรื่องจริง นี่คือของจริง และณตอนนี้มันมีคำถามหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าเอ้ย อิสราเอลอ่ะเป็นประเทศที่ทันสมัยมาก
อืม
เป็นประเทศที่มีหน่วยข่าวกรองดีมาก
อืม
แล้วมีระบบไอออนโดมอ่ะ
ครับ ที่ป้องกันขีปนาวุธทาง
ที่ทันสมัยที่สุดในโลก
ถูก มันเป็นระบบเชื่อไหมคุณผู้ชม มันเป็นระบบที่เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนฝาชีเหล็ก
เป็นฝาชีเหล็กที่ป้องใช่เขาสามารถคือสมมติรู้ว่ามีการยิงปุ๊บเขาสามารถปิดได้เลย
เออ เหรอ
ใช่แล้วเขาเคลมเลยนะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีจรวดแม้แต่ลูกเดียวเล็ดรอดเข้า
โอ้
เข้ามาใน
โอ้โ
มาได้
เมืองเขาได้
ห แต่คราวนี้ผิดปกติ
หรอ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำไมมันเข้ามาได้อย่าง
โอ้
ถูกไหมคะ
นี้
แล้วเข้ามาเนี่ยเป็นพันๆลูก แล้วฉนวนกาซานี่ก็เหมือนกัน ฉนวนกาซาเนี่ยมันจะมีเป็นแบบแนวคอนกรีตหนาๆเลยนะ แล้วก็มีลวดหนามอีกชั้น แล้วก็มีทหารอีกลาดตระเวนอีก
ครับ
ได้ชื่อว่าเป็นเขตพรมแดนที่
อืม
ค่ะ
หนาแน่นที่สุดในโลก
ครับ
ปรากฏโดนเจาะ โดนทะลวงนะคะที่เห็นเนี่ยก็คือกองกำลังภาคพื้นดินของฮามาส
แสดงว่าก็เตรียมตัวมานานแล้ว
นี่ไงมดดำพูดถูก
ไม่ใช่เพิ่งมาเตรียมตัว
อืม
เนี่ยค่ะคือจริงๆแล้วตอนแรกอิสราเอลบอกว่าการโจมตีครั้งนี้มันเป็นแบบเซอร์ไพรส์เขาไม่ทันตั้งตัวเลยอยู่ๆก็ถูกโจมตีมาอย่างแรงแล้วเขาใช้คำว่ามันเป็น Black Day
เขาบอกมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าที่กลุ่มฮามาสเนี่ยเลือกปฏิบัติการโจมตีในอิสราเอลในช่วงนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเอาสังเกตอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ซาอุดีอาระเบีย
ค่ะ
แม้กระทั่งกับประเทศไทยของเราเขาประกาศความสัมพันธ์แล้ว
ถูกต้อง
อืม
เขาเคยเป็นวันที่สถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดีอาระเบีย
ใช่วันที่เลือกเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะคือเป็นวันที่สำคัญทางศาสนาของชาวยิวเขา
ครับ
พูดง่ายๆเหมือนเป็นวันพระเราอะ
อืม
ก็ครอบครัวก็จะใช้เวลาอยู่กับบ้านแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันซึ่งเขาก็เลือกในวันนั้น
ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ด้วยที่ในการครบรอบ
50 ปีแล้ว
ถูกต้อง 50 ปีเนี่ยแหละค่ะก็ทุกอย่างจริงๆแล้วมันใช้คำว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์นะเขาวางแผนมาเป็นอย่าง
อืม
อย่างดีแล้ว
ดีนะ
อืม
เพราะว่าฉนวนกาซาจริงๆบอกมีคนเนี่ยอยู่จริงๆ2 ล้านคน
ใช่ค่ะ
แต่เท่ากับจังหวัดเล็กๆจังหวัดก็อย่างที่เราบอกประมาณโคราชบ้านเราเนาะ
เล็กกว่าจังหวัดเล็กๆของเราอีกอืม
เล็กมากนะมันเท่าไหร่เองอะยาว40กิโลเมตรแล้วก็กว้างประมาณ10 กิโลเมตรพื้นที่ข้างในนั้น360กว่าตารางวะเนี่ยตาราง
ครับ 10 กิโลโอ้
แต่มีประชาชนอยู่เยอะพอสมควรนะ
เมตร แต่คนแออัดอยู่ในนั้น2 ล้านกว่าคน
2 ล้านกว่าคนนะ
โอ้ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักรบหรือไม่
ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องแยกอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้มีคนถามนิ่มเยอะเหมือนกันนะ
อืม
คือชาวปาเลสไตน์ฮามาสแล้วชาวปาเลสไตน์ทุกคนเป็นฮามาสหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่นะคะ
ครับ
คนที่อยู่ในฉนวนกาซาดูตามแผนที่ก็ได้สีแดงๆเนี่ยก็คือพื้นที่ของปาเลสไตน์
ค่ะครับ
อืม
ใช่ไหมคะคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเป็นชาวปาเลสไตน์
อืม
แต่ในฉนวนกาซาเนี่ยถูกปกครองโดยกลุ่มฮามาส
อืม
กลุ่มฮามาสเป็นกองกำลังติดอาวุธเป็น กลุ่มคนที่ค่อนข้างจะเคร่งศาสนา
เคร่งศาสนา อืม
คำว่าฮามาสเนี่ยในภาษาอาหรับแปลว่าความมั่นคงนะคะเขาก็รวมตัวกันนับตั้งแต่ตอนที่สมัยปาเลสไตน์เนี่ย
อืม
มีการปฏิวัติแล้วก็เรียกร้องอยากจะได้ดินแดนคืนมาจากอิสราเอล
ครับ
หลังจากช่วงนั้นน่ะพอมีการประท้วงอะไรกันปุ๊บกลุ่มฮามาสก็ก่อตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
กลุ่มฮามาสเป็นกองกำลังติดอาวุธ
ครับ
ที่อยู่ในฉนวนกาซาหรือว่าที่อยู่ในปาเลสไตน์นั่นเองนะคะชาวปาเลสไตน์ก็เป็นประชาชนชาวปาเลสไตน์นี่แหละ
ครับ
แล้วก็อยู่ในฉนวนกาซา
โอ้ซึ่งดูจากแผนที่มันก็แปลกๆเนอะประเทศก็ถูกแยกออกไปโดยมีอิสราเอลเป็นตัวที่แบ่งแยกทุกอย่างของเขา
ใช่ คือเขาบอกอย่างนี้นะน็อตว่าอิสราเอลเหมือนเป็นประเทศที่ไม่เคยมีแผนที่ที่ชัดเจน
อืมอืมอืม
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นเพราะอะไรอะคะ
มันด้วยความที่แบบนี้ค่ะมีการสู้รบแล้วก็เหมือนต่อสู้กันมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยดินแดนในการแบ่งเขตแดนเนี่ยมันเหมือนเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวได้กลับไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดที่ไม่ชัดเจนขนาดตรงสีแดงที่เขียนว่า West Bank เห็นไหมคะ
ครับ
จุดนั้นน่ะจริงๆแล้วถ้าเอาแผนที่จริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้แดงหมดอย่างนี้นะ
อืม
มันจะสลับแดงๆเขียวๆเพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นของปาเลสไตน์
อืม เป็นของอิสราเอลอ๋ออ๋อ
ในบางพื้นที่ก็เป็นอิสราเอลอีก
ที่เขาไปเที่ยวเยรูซาเล็มไปดูพระเยซูทำท่างั้นใช่ไหม
โอ้
เนี่ยแหละค่ะเยรูซาเล็มเนี่ยจริงๆ
อ๋อ ที่เขาไปเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันถูกต้องไหม
ใช่ใช่คนไปเที่ยวกันเยอะนะคะอิสราเอลเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เหมือนกันที่หลายคนแบบอยากจะไปเที่ยวไปเรียนรู้
เขาไปเที่ยวกัน
อ่
อารยธรรม
อืม
ใช่ไหมคะ
า
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี